สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำบ่วงดักหนูนะครับ อุปกรณ์เราก็มีเชือกมียาง แล้วก็ไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่เราก็ตัดมา ประมาณเมตรถึง90เซนครับ แล้วเราก็ เอามา เหลาแล้วก็เจาะรูครับ บางคนทำ2รูหรือ3รูครับ อันดับแรกเราก็จะมาทำ บ่วง เราก็ขมวดเชือกครับ ผูกเป็นปมนะครับ ปมเดียวพอครับ แล้วเราก็สอดเข้าไปรูแรกเลยครับ ไม้ที่เราเหลาเราก็บาก ตรง ข้างล่างมันไว้ครับ สอดเข้าไปแล้ว ก็ ตัดเอาไฟแช็กลนครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำ ตัวบ่วงครับ ก็สอดลงรูที่2พอทำแล้วครับ บ่วงที่เราทำก็ จะเอาประมาณสัก3ข้อนิ้วมือครับไม่เอาใหญ่มากครับเดี๋ยวมันจะหลุดหัวหนูออกไปครับ ครับเราก็ ขมวด มัด ทำบ่วงเล็กก่อนครับอันดับแรก มัดเสร็จแล้วก็สอด เข้าไปข้างในครับ ทำเป็นบ่วงใหญ่ นะครับก็ทำเป็นบ่วงใหญ่ นะครับ ผมจะเอาประมาณเนี่ยครับ3นิ้วมือ3นิ้วมือผมนะครับก็ใหญ่อยู่นะครับ พอให้ลมหัวหนูครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็มาวัดสายครับ ตรงให้มันตรงข้อครับ ที่เราบากไว้เพื่อที่เราจะได้ใส่ ไหลมันครับ นี่ครับไหล เขาเรียกอะไรกลไกมันละครับ บ้านผมเรียกไหลมันครับ วัดแล้วก็ตัดให้มันเท่ารูที่เราเจาะไว้ครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ให้มันตรงกับรูแรก ที่เราสอดบ่วงขึ้นมาครับ หลังจากมัดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราก็ จะขมวดปมไว้ ใต้ไหล่มันนะครับ ห่างปมห่างประมาณ ครึ่งเซนครับ ครึ่งเซนนะครับ เพื่อที่จะให้มันลูดลงไปครับ มันเป็นกลไกของมันครับ นี่ครับขึงยางเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ครับหลังจากแต่งเสร็จเราก็จะทำการทดลองนะครับ ทดลอง ใส่ดูครับ ใส่ที่นี่ไม่ใช่อะไรครับ คือการเนี่ยครับ ก็เรียกทำอะไร ทดสอบครับ ทดสอบเทสดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมครับ เราก็ เริ่มกันครับ ขั้นตอนการใส่นะครับ มันต้อง ค่อยๆครับ เนี่ยถ้ามันจะลูดลงไปครับ ทำให้เราเสียเวลานะครับ เนี่ย ลูดครับ ถ้าทำแรงมันจะลูดครับ ต้องค่อยๆครับ พยายามใส่ให้มันมินๆครับ เพื่อที่จะให้มันทำงานเร็วครับ แล้วก็ทำบ่วงครับ ดึงบ่วงที่เราทำไว้นะครับ มาให้มัน บ่วงพอดีกับหัวหนูครับ หัวหนูนะก็มาตรฐานครับ หนูพุก หนูน่องขาวครับ พังพร งูเห่าก็โดนครับ ที่ใส่มา ตอนไป หรือ ไปตอนเช้าต้องพกหนังกระติกไปด้วยครับ อันนี้ไม่ได้คุยครับ ประสบพบเจอมาจริงๆครับ เพราะบางทีไปเจองูเห่า มันไม่ตายก็ต้อง ใช้หนังกระติกยิงครับ เพื่อป้องกันเราไว้ก่อนครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราก็เสียบใส่หลอดครับเนี่ย ครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอาไป ใส่ ตามทางหนูครับ เวลาใส่เราก็เสียบลงไปแบบนี้ครับ เสียบตามทางที่มันเดินครับ ไม่มีอะไรครับไม้นี่ก็แล้วแต่คนครับจะเอาเม็ดหรือ90หรือ80เซนก็ได้ครับ ตามความชอบครับ ช่วงเวลานี้เราก็จะทำการทดลองครับ สอดมือเข้าไปครับ ป๊าบเลยครับ ทำงานไวครับ รุ่นนี้ครับถ้าได้นั้นไปแล้วก็ ไม่มีหลุดครับ คือยิ่งดิ้นมันก็จะรัดเข้าไปครับ รัดให้ขาดอากาศหายใจครับ แต่งูนี่ไม่ตายครับงูนี่ มันก็ชูคอพะงาบพะงาบอยู่ครับถ้าเป็นงูเห่า นี่ครับ
อีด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 ครับยิ่งดิ้นยิ่งแน่นครับยิ่งดิ้นยิ่งแน่น
รัด ดิ้นเข้าไปครับยิ่งดิ้นก็ยิ่งรัดครับขาดใจตายไวครับ ถ้าใครมีหมาพานนี่ดีเลยครับตอนกลางคืนไปไล่นี่เข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับนี่ถ้ามีหนูครับ